ปะยางสติมร้อนตอนที่สองซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ คลิปที่แล้วผมพูดไปถึงในส่วนของการเตรียมอุปกรณ์ที่จะมาปะยางเรเดียลหรือว่าปะยางใน เป็นชนิด หัวเตาปะร้อนนะครับเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นอันนี้ดูเหมือนไอ้ที่เขามา ตรวจวัดคลื่นหัวใจเหลือเกินนะครับถ้าดูผิวเผินนะครับ <laughs> นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือหัวเตาปะยางได้พูดได้อธิบายไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับว่า ความโตความกว้างความยาวความสูงออยู่ในอัตราส่วนที่เท่าไหร่สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไปนำไปทำการดัดแปลงแล้วก็ซื้อได้ที่ไหนนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็ตามมาด้วย C clamp นะครับเพื่อนๆใช้ในการกดหัวเตาปะยางนะครับแล้วก็ อ่ายางดิบแปดขีดนะครับเพื่อนๆซึ่งก็หาซื้อได้ตามร้านปะยางรถทั่วไป นะครับเพื่อนๆ ก็ความเดิมนะครับ ก็คืออ่ายางรั่วมานะครับ ก็ได้ทำการงัดออกมาแล้วก็เจอแผลฉีกขาดไปรูหลมอ่า บ้านเฮาก็เอิ้นว่ารูหูหลมอ่านิ้วโป้งแหละครับรูขนาดเท่านิ้วโป้งสอดได้นะครับเพื่อนๆ ถือว่าเป็นแผลฉีกยาวนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่กว่าจะงัดออกมาได้นะครับ การที่เรามีเตาปะยางเรเดียลมันก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเจอยางนอกหมดสภาพนะครับเราจะไม่สามารถแทงไหมได้เลยนะครับเพราะว่าเนื้อยางมันแข็งเนื้อยางมันตื้นนะครับมันจะไม่บีบรัดเส้นไหม นะครับเพื่อนๆเราจึงจำเป็นจะต้อง อ่า ใช้หลักการปะร้อนนะครับเพื่อนๆใช้หลักการปะร้อนนะครับ โดยการสตีมร้อนโดยการนำแผ่นยางนะครับมาละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันกับยางนอกนะครับหรือว่าละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันกับยางในนะครับอย่างเช่นยางนอกเส้นนี้นะครับถ้าพูดถึงว่า ถ้าเป็นยางแบบไม่มียางในนี่ไม่สามารถปะได้เลยนะ นะครับจะต้องทำการปะร้อนอย่างเดียวนะครับถึงจะปะได้นะครับเพื่อนๆเอานะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่กระบวนการการปะยางนะครับเพื่อนๆนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับยางในนะครับก่อนอื่นเราก็ขัดแผลเหมือนกับเราจะสตีมเย็นธรรมดาเรานี่แหละนะครับขัดทำความสะอาดเฉยๆนะครับ อ่าไม่จำเป็นต้องขัดลงลึกไม่จำเป็นต้องขัดจนหมดเส้นนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าเพราะว่า อย่าอย่าลืมว่าการสตีมร้อนก็คือการละลายยางให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ขอแค่ขัดสิ่งสกปรกออกนะครับ อ่าเพื่อให้เนื้อยางได้ประสานกันอย่าง สนิทนั่นเอง หลังจากที่เราทำการขัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อไปเราก็มาเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ อ่าเตรียมขั้นตอนการปะยางเรเดียนอ่าบ่แม่นยางเรเดียนพี่น้องยางในครับพี่น้อง นะครับ อ่าก็เตรียมเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าอ่าหน้างานมันจะไม่เหมือนกันเฉยๆระหว่างยางเรเดียนกับยางในนะครับเพื่อนๆอ่าปะยางนอกมันจะหลายขั้นตอนมากกว่านะครับ ต้องมีขั้นตอนการถ่างยางด้วยนะครับ เอานะครับ เรามาเข้าสู่โหมดการเตรียมอุปกรณ์การปะยางนะครับ แผลที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงปลายนิ้วที่ผมชี้นะครับ อ่า นะครับ เวลาปะนะครับ ผมจะตัดแผ่นยางดิบมานะครับ นี่ขนาดเท่านิ้วโป้งนี่แหละนะครับ พับ นะครับ ผมจะพับแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาแปะนะครับ อ่า ตอนปะจริงผมก็ต้องเอาพลาสติกออกนะครับ เพื่อนๆ แผ่นพลาสติกนะครับ อ่า ตอนปะจริงต้องเอาออก ตอนนี้ มันจะเปื้อนไม่ได้นะครับ เพื่อนๆ จะเปื้อนฝุ่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะประสานงานกันไม่ดีนะครับ ประสานเป็นเนื้อเดียวกันไม่ดีนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ลอกออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เตรียมแผ่นยางดิบที่จะปะแล้วก็ นำนะครับ ยางดิบที่ละลายเบนซินมาทานะครับเพื่อนๆ อ่า จริงๆแล้วทาเฉพาะบริเวณรอบแผล อ่า รัศมีสักหนึ่งนิ้วก็ได้นะครับ แต่อันนี้มันผมได้แตะออกมาเยอะแล้ว นะครับ แตะออกมาเยอะก็ทาเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ อ่า จริงๆทารัศมี รอบๆแผลก็หนึ่งนิ้วก็พอแล้วนะครับเพื่อนๆ นะครับ อันนี้ แตะออกมาเยอะทาเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ทาแบบนี้แหละนะครับ ทาเป็นเป็นน้ำยาประสานนะครับเพื่อนๆ ทาไปเป็นน้ำยาประสาน แล้วก็ ส่วนหนึ่งมันจะช่วยลดความร้อนบริเวณรอบๆที่เรา ที่จะโดน หัวเตาด้วยนะครับ มันจะช่วยลดความร้อนลงไปได้สักนิดนึง นะครับ เพื่อป้องกันยางบวมไปในตัวด้วยแหละนะครับ อ่า นะครับ หลังจากนั้นก็แกะพลาสติกออกนะครับ แผ่นยางตัวนี้จะเป็นพับเป็นสองชั้นนะครับ ขนาดเท่า นิ้วโป้งนะครับ หรือว่าใหญ่กว่าแผลนิดนึงนะครับ เอามาแปะตรงแผลนะครับเพื่อนๆ แผลที่เราจะปะนั่นเองนะครับ นี่นะครับ อันนี้เพื่อนๆจะหามารองก็ได้นะครับ จะรองหรือไม่รองก็ได้นะครับ ไอ้ที่ผมเอามารองนี้ก็คือหัวลูกสูบนั่นเองนะครับ ตัดเกียร์ตัดแต่งหัวลูกสูบมานะครับ เอามารองแบบนี้ เพราะว่าผมเป็นคนขี้เกียจ ขี้เกียจขัดทำความสะอาดหัวเตานั่นเองครับเพื่อนๆ เพราะว่า ยางกับหัวเตาถ้าสัมผัสกันมันก็จะเป็นคราบดำๆนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องหา อ่าหัวลูกสูบที่มันโตๆสักนิดนึงเอามารองแบบนี้นะครับแล้วก็เอาหัวเตาทับลงไปนะครับ เอานะครับเตรียมอุปกรณ์ก็คือแผ่นไม้แผ่นหนึ่งนะครับ รองข้างล่างแล้วก็หัวเตา วางข้างบนแบบนี้ นะครับเพื่อนๆแล้วก็เอา ซีแคมกดนะครับ อ่า ซีแคมที่ผมถืออยู่นะครับพอดีอ่า ตั้งกล้องไว้นะครับก็เลยมองไม่เห็นนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูวิธีการกดนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการกดเอาขอหนีบไว้ก่อน นะครับ นี่นะครับผมจะวางแบบนี้นะครับ คือผมเคยเจอปัญหาไง บางครั้งบางทีใช้เตาปะนะครับเวลาใช้เตาปะ บางทีเราหมุนไม่ดีนะครับเพื่อนๆเตาอาจจะกดน้ำหนักของ ตัวเกลียวนะครับตัวเกลียวของเตาอ่ะตัวเกลียวที่มาดันมาดันหัวเตานะครับอาจจะกดน้ำหนักเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ จะทำให้แผลไม่ค่อยสวยนะครับเพื่อนๆแผลฝั่งหนึ่งจะสนิท แผลฝั่งหนึ่งจะดูหนาๆนะครับเพื่อนๆมันดูไม่สวยนะครับ ก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆใส่กลับด้านนะครับ ใส่ตัว ซี แคม กลับด้านมันก็จะเป็นเหมือนอย่างที่ผมว่านะครับมันจะลงไม่ตรงนะครับ น้ำหนักจะลงด้านเดียวลงมุมใดมุมหนึ่งนะครับทำให้แผลสนิทข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเหมือนจะแผลจะเผยอขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าปะยางในมันก็ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ายางในจะดันกันกับยางนอกนะครับ แต่ถ้าเป็นเป็นปะยางเรเดียลถ้าแผลไม่สวยแผลไม่เสมอนะครับเพื่อนๆมันมีโอกาสที่แผลจะพองแล้วก็หลุดได้ นะครับเพื่อนๆเอานะครับ หลังจากที่เราประกบเตาเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยเราก็มาตั้งเวลาในการ ปะยางนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆผมจะจับเวลาแบบนี้นะครับเพราะว่าหัวเตาตัวที่ผมซื้อมาใช้นี้ไม่มีตัวจับเวลานะครับ ไม่เหมือนอีกทรงหนึ่งนะครับเพื่อนๆเตาปะยางทรงเตารีดเขาจะมี timer บอกเวลามาด้วยตั้งเวลาได้เลยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าราคาก็สูงกว่านะ นะครับถ้าเพื่อนๆจะซื้อเฉพาะหัวเตา อ่าราคามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับแต่ถ้า เพื่อนๆซื้อแบบมี timer มานะครับ เขาก็บวกราคา timer ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆอันนั้นก็ต้องเข้าใจนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับเพื่อนๆอย่าลืมว่า ไอหัวเตาพวกนี้ นะครับสามารถทำอุณหภูมิร้อนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับ ในช่วงเวลาอันสั้นเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ผมจะใช้เวลาปะอยู่อย่างที่เพื่อนๆเห็นสองนาทีครึ่งโดยประมาณนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เพื่อนๆทำการ อ่าตั้งเวลาแล้วก็ถอดปลั๊กไปที่สองนาทีครึ่งสำหรับการปะยางในนะ ทีนี้เพื่อนๆก็ต้องรออีกสิบห้านาทีนะครับรออีกสิบห้านาทีนะครับตัดไฟแล้วก็ต้องรอสิบห้านาทีนะครับทำไมถึงรอ นะครับ ก็ต้องรอให้เตาปะยางเย็นก่อนนะครับเพื่อนๆถ้า ถ้าเราถอดปลั๊กแล้วนะครับได้เวลาแล้วเวลาเราไปถอดออกเตายังร้อนออก อ่าเตายังร้อนอยู่เวลาเราดึงหัวเตาออกนะครับแผ่นยาง ยังไม่แห้ง นะครับยังไม่แห้งยังร้อนอยู่ยังอ่อนตัวอยู่ ก็จะลอกออกมาตามหัวเตาเราเลยนะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องอ่าถ้าใจร้อนนะครับก็ต้องใช้ลมเป่าช่วยนะครับเพื่อให้หัวเตาเราเย็นลงเพื่อให้ หน้างานเราเย็นนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ทำการปะ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ แผลสวยไหมทีนี้ นะครับจุดที่เราปะนะครับวิธีการสังเกตนะครับเพื่อนๆอ่าเขาว่าปะยางนะครับถ้านึ่งยางหรือว่าอบยางสุกกับไม่สุกมันจะต่างกันยังไงนะครับผมแนะนำวิธีการดูง่ายๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นยางที่มาจากต่างประเทศไหมไอเนื้อแข็งๆอ่ะนะครับ อันนั้นก็คือ การอบยางการนึ่งยางที่ใช้เวลานานเกินไปมันค่อนข้างจะไหม้นะครับ แล้วก็ยางมันก็จะมียางไทยอีกบางยี่ห้อนะครับยางในประเทศเรานี่แหละที่เอออ่อนๆย้วยๆเลยนะครับนวบๆนาบๆนะครับ อันนั้นก็คือยางไม่สุกนะครับเพื่อนๆยางไม่สุกจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ถ้ายางที่สุกพอดับพอดีเพื่อนๆก็ดูยางในยี่ห้อดีๆในเมืองไทยอ่ะมันยืดหยุ่นได้แค่ไหนมันนิ่มนวลแค่ไหนอันนั้นก็ ถือได้ว่าเป็นยางที่สุก นะครับตามเวลาที่กำหนดนะครับ นั่นก็คือวิธีการดูยางหรือว่าการปะยางนะครับดูว่ายางที่เราปะนะครับมันสุกหรือไม่นะครับก็ดูอย่างนั้นแหละนะครับอันนี้ที่เพื่อนๆเห็นที่ผมถืออยู่นี้ก็คือหัวลูกสูบนะครับที่ถืออยู่นะครับมีสองอันอันนึงเป็นของเครื่องสูบน้ำนะครับอันนึงเป็นของดรีมนะครับ นี่นะครับลักษณะของแผลนะครับที่ทำการปะมาเป็นที่เรียบร้อยเป็นยังไงบ้างครับ มีบวมมีพองไหมนะครับมีเผยอมุมใดมุมหนึ่งไหม นะครับนี่ก็เป็นเทคนิคในการปะยางนะครับเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้เปิดแฟลชให้แล้วนะครับเมื่อกี้ไม่ได้เปิดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับไงเบิ่มเทิมเลยนะครับ อ่ายางปะขนาดอ่าที่เราตอนเราปะเราเอายางดิบขนาดเท่านิ้วโป้งใช่ไหม นะครับตอนนี้ยางละลายออกมาแล้วดูโลดนะครับ แผลใหญ่ขนาดไหนนะครับ จะสามารถปกปิดแผลได้เยอะขนาดไหนนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ เอาคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็ผมฝาก YouTube ช่องที่สองของผมนะครับเพื่อนๆ หัดทำเกษตรยามว่างนะครับเพื่อนๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถามเข้ามาหัวเตาปะซื้อได้ที่ไหนก็มีคำตอบให้แล้วนะครับเพื่อนๆคลิปนี้สวัสดีครับ